สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มานั่งพูดคุยกันค่ะ เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยปอยไปเปิดดูอีเมลเก่าๆในเครื่องนะคะ แล้วก็เจอกับอีเมลแจ้งผลการลาออกจากบริษัทค่ะ พอมองดูวันที่ในอีเมลแล้วก็นึกขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่าวันที่ 1 พฤษภานี้เนี่ยจะเป็นวันที่ปอยลาออกจากงานประจำครบ 4 ปีพอดีค่ะ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ลาออกมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ย 4 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ มีหลายๆคำถามที่เพื่อนๆถามมาค่ะ เดี๋ยววันนี้ปอยจะตอบทีละคำถามนะคะ มาดูที่ข้อแรกนะคะ มีช่วงที่เครียดไหมแล้วจัดการยังไง หลังลาออกมาแล้วปอยไม่ค่อยเครียดค่ะ เพราะก่อนตัดสินใจลาออกปอยใช้เวลาทบทวนค่อนข้างนานนะคะ ได้ลอง Live without pay อยู่หลายเดือนค่ะ ก่อนจะลาออกจริงๆ ก็เลยทำให้ได้ค่อยๆปรับตัวก่อนค่ะ นอกจากนี้ก็อาจจะมีกังวลเรื่องแผนการเงินนิดหน่อยนะคะ ว่าแผนการเงินที่วางไว้จะเป็นไปได้ดีไหม แต่พอผ่านไปสักพัก ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่ตั้งไว้ก็มั่นใจขึ้น ความกังวลก็หายไปค่ะ ข้อต่อมานะคะ รู้สึกเหงาไหม สำหรับตัวปอยเองไม่รู้สึกเหงานะคะ เพราะเป็นคน introvert อยู่แล้วค่ะ เป็นคนติดบ้านแล้วก็ยังมีน้องกระต่ายที่บ้านเป็นเพื่อนด้วยนะคะ แต่สำหรับคนที่เป็นแนว extrovert ชอบพบปะผู้คนเนี่ยอาจจะเหงาได้บ้างนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นอาจจะต้องลองออกไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เช่นไปนั่งทำงานที่ร้านคาเฟ่แบบนี้ก็น่าจะช่วยได้ค่ะ ต่อมานะคะ รายได้ลดลงไหมแล้วจัดการเงินยังไง สำหรับปอยหลังลาออกรายได้มีทั้งลดลงแล้วก็เพิ่มขึ้นค่ะ ในแต่ละเดือนจะไม่เท่ากันนะคะ แต่เนื่องจากปอยมีการเตรียมแผนการเงินไว้ล่วงหน้าแล้ว มีเงินเก็บก้อนสำรองไว้ แล้วก็ตั้งงบค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนที่คิดว่าพอเหมาะ ก็เลยยังไม่เจอปัญหานะคะสำหรับรายได้จากงานเสริมหลังลาออกเนี่ยก็จะมีมากบ้างน้อยบ้างไม่แน่นอนนะคะ แต่ปอยตั้งใจไว้ว่าจะไม่เอาตัวเลขส่วนนี้มาเป็นความเครียด เพราะว่าชีวิตหลังลาออกจะเน้นทำงานเพื่อความสุขมากกว่าค่ะ สำหรับการวางแผนการเงินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจจะลาออกนะคะ เพราะถ้าไม่วางแผนไว้มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่เลยค่ะ ข้อต่อมานะคะ เคยคิดอยากกลับไปทำงานประจำอีกไหม คำตอบก็คือไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยคิดอยากกลับไปทำงานประจำอีกเลยนะคะ จริงๆแล้วปอยค่อนข้างจะเป็นคนหัวดื้อค่ะ ไม่ชอบอยู่ภายใต้ใคร ไม่ชอบการเป็นลูกจ้างนะคะ ตอนเป็นแอร์ก็เคยเจอหัวหน้างานที่ใช้อำนาจในทางที่ไม่ถูกต้อง ถึงแม้ว่าจะไม่ชอบแต่ทุกคนในไฟล์ก็ต้องยอมรับสภาพในตอนนั้นค่ะ เหตุการณ์แบบนี้ทำให้รู้สึกว่าเราอยากมีชีวิตที่ไม่ต้องอยู่ภายใต้ใครนะคะ อยากเป็นนายตัวเองค่ะ ถัดมานะคะ ความสุขเล็กๆที่เจอหลังลาออกคืออะไรบ้าง สำหรับความสุขที่ได้เจอหลังลาออกก็คือความอิสระค่ะ อันนี้ปอยคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เป็นการใช้ชีวิตที่เลือกเองได้ เลือกได้เลยว่าวันนี้อยากจะตื่นตอนกี่โมง อยากจะทำงานช่วงไหน หรือว่าอยากจะหยุดพักบ้างในบางวัน เลือกได้ว่าจะทำงานแบบไหน สามารถปฏิเสธงานที่ไม่อยากทำได้ แล้วก็สิ่งที่มีค่ามากที่สุดก็คือการได้ใช้เวลาอยู่ที่บ้านค่ะ เพราะว่าตัวปอยเองเป็นคนติดบ้านมากๆ ชอบบรรยากาศอยู่บ้านแบบสงบๆนะคะ ข้อต่อมานะคะ ถ้าย้อนเวลากลับไปจะตัดสินใจลาออกอีกไหม ถ้าย้อนเวลากลับไปก็ยังเลือกที่จะลาออกเหมือนเดิมค่ะ เพราะหลังจากได้ออกมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน ได้ทำงานในแบบที่ตัวเองเลือก ปอยรู้สึกมีความสุขมากๆ รู้เลยว่ามันเหมาะกับตัวเองจริงๆค่ะ ช่วงแรกๆหลังลาออกเนี่ย ปอยจำได้เลยว่านั่งเอนหลังอยู่ที่บ้านนะคะ มองไปรอบๆ แล้วคิดในใจว่าถ้าได้ใช้ชีวิตแบบนี้ ถึงจะเป็นอะไรไปตอนนี้ก็ไม่เสียดายชีวิตแล้ว เป็นความรู้สึกอิ่มเอมใจถึงขนาดนั้นเลยค่ะ ต่อมาเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าจะให้แนะนำคนที่อยากลาออกตอนนี้อยากบอกอะไร ก็อยากจะแนะนำว่าให้ใช้เวลามากๆ ทบทวนให้แน่ใจก่อนค่ะ เพราะชีวิตหลังลาออกอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่ค่อนข้างแอคทีฟ ชอบเข้าสังคมอาจจะรู้สึกเหงาได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือต้องวางแผนการเงินก่อนลาออกค่ะ การวางแผนที่ดีจะช่วยลดความกังวลหลังลาออกได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ชีวิตแบบนี้จะเหมาะกับคนที่สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายของตัวเองได้ในระดับหนึ่งค่ะ เพราะหลังจากลาออกเราจะมีแผนการเงินที่มีลิมิตในแต่ละเดือนนะคะ ถ้าเผลอใช้จ่ายเกินกว่าที่วางแผนไว้บ่อยๆ อาจจะทำให้กระทบแผนระยะยาวที่ตั้งใจไว้ได้ค่ะ จริงๆแล้วก็ไม่มีคำตอบที่ตายตัวนะคะว่าชีวิตแบบนี้ดีหรือว่าไม่ดี ขึ้นอยู่กับว่าชีวิตแบบไหนที่เราอยากใช้นะคะ ขอให้เลือกชีวิตที่เหมาะกับตัวเองจริงๆค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นความรู้สึกหลังลาออกมา 4 ปีของปอยนะคะ หวังว่าประสบการณ์เล็กๆที่ได้แบ่งปันกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการค่ะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ